สวัสดีค่ะ ExtraPathriya จ้า ร่างกายเพกต้าตอนนี้ ต้อง อบสมุนไพรช่วย ตู้อบที่เคยรีวิวซื้อมายังไม่เคยได้ใช้วันนี้แหละ เอามารีวิวให้ดูกันนะคะ อุปกรณ์ของตู้อบจะมีหม้อสำหรับใส่สมุนไพร นะคะ แล้วก็สายที่ต่อเข้ามาในตู้อบ มีเก้าอี้ด้วย มีอุปกรณ์ในการ ออกกำลังกายฝ่าเท้าด้วย ตู้อบเพียกต้าสีชมพูเลยนะ หม้อต้มอ่ะเขาจะมี ตัว heating มันจะมีระดับระดับสูงสุดคือระดับเก้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น timing ก็คือเป็นเวลาเขามีกำหนดให้เราอ่ะ พอเรากดสวิตช์ on เนาะเขาให้ให้เราใช้เลเวลเก้าเลย แล้วก็ต้มในอุณหภูมิสูงสุด กับ timing ที่สูงสุดของเขา ก็คือพอหลังจากต้มไปในระยะหนึ่งอ่ะมันจะเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอ่ะเราค่อยลดอุณหภูมิลงมา ก็คือเลเวล heating มันอ่ะ โดยปกติจากเก้าเพกต้าก็จะลดมาเหลือห้า แล้วในส่วนของเวลาหม้อต้มมันจะมีการลดอัตโนมัติด้วยเหมือนกันทำให้ความร้อนที่เราใช้ในตู้อบอ่ะพอเราปิด ตู้อบปุ๊บแล้วเราเริ่มที่จะให้ตัวไอน้ำของสมุนไพรอ่ะที่มันเดือดในหม้ออ่ะพอมันเข้ามาในตู้อ่ะ เลเวลห้าที่เพกตั้งเพกว่ามันไม่ร้อนมากแล้วกลิ่นมันก็หอมมากเลยนะแต่ไอ้กลิ่นที่มันหอมอ่ะจริงๆเราต้อง ดูที่สมุนไพรด้วยเพราะว่าสมุนไพรที่เพกต้าใช้อ่ะมันมีข่าตะไคร้ด้วยนะมีใบมะกรูดด้วยมีพิมเสนมีหลายอย่างทีเนี้ยไอ้พวกสมุนไพรอบตัว เราไปดูได้เยอะในตามร้านเกี่ยวกับเรื่องของพวกสมุนไพรอะค่ะใน ออนไลน์ก็มีขายนะก็ลองดูสรรพคุณที่ เหมาะสมกับเราอย่างเพกต้าต้องสรรพคุณหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องการไหลเวียนเกี่ยวกับโรคผู้หญิงด้วยของเพกต้าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดระบบหายใจอุ้ยเยอะนะแล้วมันจะขับของเสียออกจากผิวหนังนะคะแล้วก็อันที่ชอบเลยคือเรื่องของละลายพวกไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้ความอวบส่วนเกินมันก็จะค่อยๆละลายออกมาไขมันส่วนเกินอ่ะตอนนี้คือจะบอกว่า น้ำหนักเยอะเพราะว่าสรีระร่างกายมันก็เปลี่ยนไปหลังจากผ่าตัดมาใช้ยาที่คุณหมอเขากำหนดให้ฉีดอะค่ะครึ่งปีที่ผ่านมามีผลไงเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่คุณหมออะบอกว่าหยุดยาก่อนหยุดฉีดยาก็เลยอะคุณหมอให้เราบำบัดได้ตู้อบตรงนี้เราก็ ให้เราออกกำลังกายด้วยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่พี่ตั้งก็ออกกำลังกายปกติแหละแต่ไม่ไม่หนักมากแต่ว่าตู้อบเนี่ยรู้สึกอบแล้วมันโอเคมากเลยก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เผื่อ สาวๆหรือหนุ่มๆท่านไหนไม่อยากออกกำลังกายเยอะก็ใช้เวลาสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที โอ้นั่งในตู้อบเราจะรู้สึกเลยว่ามันแบบมันเบาตัวมันสบายตัวมากเลยหลังจากออกมาแล้วอะตู้อบที่พิกต้าซื้อมามันไม่แพงด้วยนะตอนที่เคยแจ้งไปเออหรือหรืออาจจะไม่เคยแจ้งก็ไม่รู้นะซื้อมาไม่ถึง สองพันอะประมาณพันหกพันเจ็ดอะค่ะจำไม่ผิดแล้วในในอินเทอร์เน็ตอะมีขายซื้อมาจาก Lazada อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ดีอยู่นะลองดูจากที่พิกต้าแชร์ให้ดูแล้วกันเนาะใช้มา สองสามครั้งแล้วมันดีก็เลยมาบอกต่อเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันช่วยให้ร่างกายเราปรับดีขึ้นเพราะพิกต้าป่วยเนาะพิกต้าก็เลยมองว่าอบสองวันสามวันเนี่ยอุ๊ยมันโอเคมากเลยแต่อย่าไปแอบดูสรีระนะคือเล่าสู่กันฟังเรื่องสุขภาพว่าเออหลังจากอบมามันมันดีขึ้นในวันข้างหน้าสรีระก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกอะฉีดยามาหกเดือนโอ้โหทรงพระอวบมากเลยน้ำหนักก็ขึ้นเยอะมากนะอย่างที่รู้กันน่ะคือถ้าเราไม่ฉีดยารักษามันก็ไม่อ้วนขึ้นแต่มันจะไม่หายแล้วมันก็จะไม่ดีขึ้นก็ต้องเลือกสุขภาพก่อนตอนนี้ก็กลับมาดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยใช้ตู้อบสมุนไพรตู้อบซาวน่านี่แหละเข้ามาช่วยอีกไปและบายบาย